ความรักต้องอาศัยความซื่อสัตย์ถ้ามันไม่มีความซื่อสัตย์มันก็จะมีเรื่องของการนอกใจ เรื่องของข้ออ้างที่จะนำมาสู่ความนอกใจและในข้ออ้างนั้นมันมักจะเป็นอคติและเพ่งโทษว่าเพราะเขาอย่างนั้นเพราะเขาอย่างนี้ฉันจึงต้องมีคนนั้นคนนี้มันมาจากความอ่อนแอของมนุษย์ที่มีความเห็นแก่ตัวสูงลูก อันนี้เป็นห้องผ่าตัดแล้วกันนะวันนี้เราก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักฉะนั้นความรักที่มันไม่ทุกข์เนี่ยมันต้องมาจากความซินเซียกับตัวเราเองและต่อบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าเราจะรัก ทุกอย่างเลยนะลูกความซื่อสัตย์เนี่ยรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักเพื่อนวงศาคณาญาติที่ทำงานหรือแม้แต่รักคนที่เรานำเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรา คือเราเนี่ยเกิดมาแล้วถูกเลี้ยงดูมาในวัฒนธรรมที่แตกต่างนะลูกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องไปอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เราจะต้องปรับตัวเนี่ยเราจะต้องถามตัวเองให้ได้เลยนะคะว่าเรายอมรับในข้ออ่อนของคนคนนั้นได้จริงหรือเปล่า ถ้าเราจะไปร่วม <laughs> บวกกับใครเรายอมรับในข้ออ่อนเขาได้จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเผื่อเรายอมรับไม่ได้ในข้ออ่อนแล้วเราตั้งธงไว้ว่าเราจะเปลี่ยนเขาได้เราจะเปลี่ยนเขาได้วันหนึ่งเราจะเจอการนอกใจค่ะ